อ่ะสวัสดีสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับโก๋ต้อม Channel กันอีกแล้วนะครับผมจัดไปนะฮะวันนี้ต้นเดือนนะครับผมมีกิจกรรมใหม่เข้ามาสองอันนะฮะ แล้วก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะฮะของวันที่หนึ่งนะครับผมวันนี้ก็จะมีกาชานะฮะกาชาล่างคอนนะฮะ ไอตั๋วฟ้านั่นเองนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูที่ quest กันก่อนดีกว่านะผมจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ เข้ามาอันดับแรกเลยนะครับผมนี่นะฮะ นี่เลยนะฮะ ตัวนี้มาอีกแล้วนะผมอย่างที่คุ้นเคยกันนะฮะ มาถึงนะฮะเราต้องกดที่มันรัวๆนะปุ๊บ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 อย่างนี้นะผม กดอย่างนี้นะฮะมันจะได้ห้าสิบแต้มตรงนี้นะผมห้าสิบแต้มความสนิทสนมนะฮะได้ห้าสิบแต้มความสนิทสนม แต่ครั้งแรกนะผมครั้งแรกวันแรกเราต้องกดอย่างนี้นะผม กดไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะมีของรางวัลเด้งขึ้นมาทางขวาแบบนี้เหมือนของผมนะฮะ กดไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยหกสิบครั้งนะผมกดรัวๆๆๆๆๆไปอย่างนี้นะหกสิบครั้งนะผมกดไปอย่างนี้เลย ตึ๊ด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 ไปเรื่อยๆนะมันจะขึ้นมาตรงนี้นะผม อ่าเราก็ได้รับของรางวัลมากมายนะผม รับมาเลย นี่นะผม นี่ก็จะเสร็จขั้นตอนแรกนะฮะ แล้วมันก็จะมีอีกอันนึงนะผมนี่นะฮะเป็นแบบสอบถามนะ แบบสอบถามเพื่อนๆอย่าลืมมาตอบกันนะได้ตั๋วหกสิบตั๋วเลยนะ ผมเนี่ย ตอบของผมก่อน ใช่ เรียน งาน โฆษณา วีโอ เฟซบุ๊ก ต่อไป เฟซบุ๊ก ยูทูบ Discord ของผมนะเพื่อนๆก็ตอบตามของเพื่อนๆเลยนะจะมั่วจะอะไรก็น่าจะได้แล้วมั้งฮะแต่จริงๆ น่าจะตอบแบบตามความคิดเห็นของเรานะเพราะว่า เขาจะเอาไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เขาจะเอาไป ปรับปรุงเนื้อหาเกมให้เรานะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องตอบตามความจริงนะ อ่า ต่อไปนะครับผม ใช้อย่างเป็นทางการ YouTube การเกม เนื้อหา Facebook แล้วก็ YouTube นี่คือของผมนะ อ่าเสนอความคิดเห็นนะ ถ้าถามว่าคุณเคยลองผลิตภัณฑ์เกมอื่นที่เกี่ยวกับ อาร์ โอ เอ็ม ไหมครับเออที่เกี่ยวกับอะไรมาล็อกไหมเออ ลองทุก อ่ะ ออกนี้เลย <laughs> ใจเท่าไหร่เฮ้เราก็จะได้ตั๋วมาหกสิบตัวนะครับผม เราก็จะได้ตั๋วมาหกสิบตัวแล้วนะฮะ แล้วก็มีไอกองทุนนี่พรุ่งนี้ก็จะครบสิบสี่วันนะก็จะได้อีกร้อยแปดแมวที่เหลือนะ ไม่ต้องตกใจ แล้วก็มีอ่า มีอะไรอีกมีการ์ดนะผมการ์ดมาใหม่นะการ์ดอัปเดตใหม่เป็นตาม patch นี้เลย ชุดใหม่ที่เพื่อนๆประมูลกัน แล้วมันจะได้เด็ดตรงนี้นะผมคือฟรีหนึ่งครั้งนะ ฟรีหนึ่งครั้งกดไปเลย บางคนได้การ์ดบอสจากตรงนี้เลยนะผม ฟรีหนึ่งครั้งแต่ผมไม่เคยได้นะแล้วที่เหลือก็แปดแนวนะ หมดแล้วแล้วมีอย่างนี้อีก เสื้อผ้า นี่ นี่นะผม ตู้กาชาล่างนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันก่อน เมื่อกี้เราไป ลองกิจกรรมแรกนะผม ว้าไปที่ฟอนเทล่านะผมหรือจิ้มที่ quest แล้วมันก็จะพาวิ่งไปเหมือนกันนะฮะ ไม่ต้องกังวลนะผมเดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะผมแค่จิ้มที่ quest มันก็พาไปนะ ถ้าของใคร quest ไม่ขึ้นนะฮะ quest ไม่ขึ้นให้เพื่อนๆมากดที่สามขีดตรงนี้นะผม กดที่สามขีดตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปปิดอันที่ไม่เอาบ้างก็ได้นะเนี่ยอย่างเนี้ย เวทลงเวทแลนด์เนี่ยไม่ได้ทำแล้วก็ปิดไปนะ นี่นะผมนี่เราวิ่งมาถึงแล้วนะแค่คุยก็ได้แล้วนะผม ไอโอซิริสนี่แค่คุยก็ได้แล้วนะแค่คุยก็ได้ถุงมาแล้วนะ เออ แล้วก็เหลือกิจกรรมอีกกิจกรรมนึงนะผมกดไปเลยนี่นะผมจะพาวิ่งไปทางขวานี่นะฮะ อันนี้รู้สึกจะเป็นกิจกรรมเป่ายิงฉุบนะผม เดือนนี้ก็จะมีเกี่ยวกับไอ้พวกโอซิริสเนี่ยเยอะนะผมไอ้ อาหงอาหารอะไรพวกนี้นะกิจกรรมพวกนี้ สามารถไปดูทางผ่านทาง YouTube ก็ได้นะผมมีคนทำหลายคนนะเกี่ยวกับ quest ต่างๆนะ ถ้าจะดูเป็นอของต่างประเทศก็ดูของมิสมาเวนก็ได้นะหรือบูเบอรี่ก็ได้นะอันนี้ก็ให้ให้เป่ายิงฉุบกันนะครับผม เนี่ยเนี่ยผมชนะนะ นะก็ได้กล่องมาเรียบร้อยนะผมหมด quest แล้วนะ หมด quest ละ เนี่ยในกล่องนะผมเปิดมาจะได้แบบนี้นะผมนี่สุ่ม สุ่มหนึ่งกล่องนะฮะเนี่ยมันก็จะสุ่มตามนี้นะผม แล้วเปิดกล่องมาป๊าบนี่เราได้ตุ๊กตาหมีสามอันนะผม แล้วก็กดตรงนี้นะผมได้เฟคอยหนึ่งเหรียญนะฮะได้กันลิ่งนะผมได้ไอตั๋วฟรีนะได้เงินอีกนะได้เงินเท่าไหร่วะ เงินสามแสนนะผมส่วนไอ้ตุ๊กตาหมีนะฮะ ตุ๊กตาหมีนี่ฮะนี่ อันนี้คืออะไรอันนี้คืออันนี้นะผม คืออันนี้นะของรางวัลนี่นะฮะมันคือของรางวัล ผมแนะนำนะฮะเพื่อนๆอย่าเพิ่งบริจาคมันนะครับผม อย่าเพิ่งให้มันทุกวันนะฮะเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าอะไร ว่าตรงนี้ครับผมเนี่ยตามตรงนี้เห็นไหม มอบของขวัญตามใจ ชอบมอบให้สะสมสามสิบชิ้นนะครับผมแล้วก็ค่อยรวมแล้วค่อยมอบก็ได้นะฮะเพราะบางอันมันจะมีแบบมอบทีเดียวนะเออแบบมอบทีเดียว มอบทีเดียวกี่ชิ้นกี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะผมมันจะซ่อนอยู่นะในพวกนี้นะเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งให้นะรอให้หัวใจมันขึ้นก่อนนะ รอให้หัวใจมันขึ้นก่อนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันจะมี มันจะมีหัวใจขึ้นนะรอให้ตรงนี้มีหัวใจขึ้นก่อนนะฮะ แล้วเราค่อยให้ทีเดียวก็ยังได้นะฮะ รอให้หัวใจมันขึ้นสักสองดวงก่อนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเออรอมันขึ้นก่อนนะแล้วค่อยให้ก็ยังได้นะไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อ่ะส่วน อีกเรื่องหนึ่งของเรานะผมคือ กาชาตู้ล่างนะฮะกาชาตู้ล่างอืมให้กดฟรีด้วยนะ ให้กดฟรีด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ไอ้สามชิ้นข้างล่างนี่ขี้เกียจนะไม่ต้องไปสนใจมัน มันเป็นประเภทหางบินบิน ปากสมุดดีนะมีแค่ปากสมุดด้านนี้อะไร นี่ปาก ปากก็บินบินอย่างนี้นะ ก็มาสามชิ้นบนนะครับผม ชิ้นนี้นะผมดาว โมนาเคิลนะผม โมนาเคิลนะ damage ต่อ เอ็ม วี พี และมินิ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ สมาชิกคนอื่นๆในทีมนะบนแผนที่เดียวกันนะไม่รวมตัวเองนะ มินิ เอ็ม วี พี Monster Damage สองเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่สามารถทับซ้อนได้นะเกินห้าชั้น อันนี้คืออะไรวะ เกินห้าชั้นเนี่ย ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษดูป่ะวะ สงสัยต้องเปลี่ยนภาษาอังกฤษดูผมขี้เกียจ รีเกมอ่ะช่างมันเนาะ เพื่อนๆก็ไปลองดูนะเนี่ย มันบอกว่าไม่รวมตัวเองนะแสดงว่าถ้าเพื่อนๆมี มีห้าคนในตี้ใช่ไหม ห้าคนในตี้ก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอเป็นสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอวะใช่เหรอ ใช่เหรอวะ เดี๋ยวผมลอง ลองไอ้นี่ดูดีกว่าลองรีไอ้ตัวอื่นดู ลองรีตัวพระดูนะ เปลี่ยนภาษาตัวพระดู เพื่อจะ ได้เพิ่มความมั่นใจนะเออเพิ่มความมั่นใจ เอาตัวพระมาได้อ่ามาดูชิ้นอื่นก่อนนะเดี๋ยววนกลับมาดูชิ้นนี้ใหม่ นี่นะผมชิ้นนี้เป็นประดับศีรษะนะผม Human League นะผมก็คือไอ้ป้องกันกันมนุษย์นะครับ damage reduce นะครับกันกัน reduce มนุษย์นะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะผม แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกัน stun กับกัน น่าจะน่าจะ freeze นะฮะอันนี้น่าจะ freeze นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ดีนะสำหรับใครที่ขาด stun ขาด freeze อะไรเงี้ยนะครับผมเอาไปใส่หัว เพื่อที่จะช่วยทำให้เรา อ่าทำให้ stun มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือไม่โดน stun ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเอาไว้ลงออร์คงออร์เคิลได้นะ ลงออร์เคิลได้ แล้วก็ชิ้นบนนะชิ้นบนเป็นส่วนหลังนะเป็นส่วนหลัง อย่างนี้นะผม ไม้แมวอย่างนี้นะ อันนี้น่าจะเอาไปทำเป็นในนี้ได้นะน่าจะไปทำเป็นอ่ากาชาได้นะ เอาไปทำเป็นแฟร์อาวุธอ่ะ move speed นะผม move speed คือวิ่งไวนะวิ่งไว ห้าเปอร์เซ็นต์ auto เอ ที เค damage นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเลือดเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม ถ้าเลือดเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ move speed จะเพิ่มอีกห้านะผม auto เอ ที เค เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอาไปให้สไนฟาร์มน่าจะดีเลย <laughs> หรือเปล่าวะ ไม่รู้จะดีป่ะนะ เออ เพราะว่ามัน เรียกว่าอะไรอ่ะ หลังหลังลูกตาน่าจะดีกว่าปะ ไม่รู้อ่ะงั้นผมว่าหลังลูกตาน่าจะดีกว่า หลังลูกตามันเท่าไหร่ ดูก่อนดูหลังลูกตา นี่หลังลูกตา เป็นฟูสอง move speed ตัวเองเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ดีกว่านะหลังลูกตาดีกว่านะ แต่หลังตามันต้องฆ่านะต้องฆ่าอันนี้อันนี้ใช้ฟาร์มดีกว่านะหลังตายังไงก็ฟาร์มดีกว่า ถ้าประมาณนี้นะของประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูมอเตอร์เคิลกันก่อน มาดูมอเตอร์เคิลกันก่อนนะ เข้าเกมจะได้ละ ไม่ค่อยอยากรีนะรีแล้วมันเสียเวลามันเข้าช้า กลับ ที่เดิม ก็ไม่มั่นใจไงเพราะว่ายังไม่ได้เปิดดูเหมือนกัน ยังไม่ได้เปิดดูเหมือนกันเลย กลับมาจากตลาดตีห้าก็ลงเลยนี่ตัวปลาหมึกตัวปลาหมึกเออเพิ่งได้เพิ่งได้ ได้แต่ตัวพระนะตัวถักไม่ได้นะ <laughs> เอามาดูกันที่เราดูกันอยู่ดีกว่านะผม เลื่อนมาเลื่อนมานี่นะผมนี่เปิดได้แล้ว นี่ไง damage or team number on the single map มัน map นะไม่รวมตัวเอง to เอ็ม วี พี and mini monster สองเปอร์เซ็นต์ stack up to ห้า player เห็นไหม stack to ห้า player นะฮะเท่ากับว่า สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งคนเหรอวะเฮ้ยมันจะแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยถ้ามันถ้ามัน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งคนนี่ถือว่าแรงมากเลยนะ เพราะว่า stack up to ห้า player อะ stack to ห้า player เลยนะ อะอย่างน้อยๆได้สิบเปอร์อะอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆได้สิบเปอร์ได้ได้ตีบอสสิบเปอร์ เอออย่างน้อยๆนะคือถ้ามันห้า player แล้วได้แค่สองนะ ถ้ามันห้า player แล้วได้แค่สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับตีบอสสิบเปอร์เซ็นต์แต่ แต่ถ้า player หนึ่งคนได้สองเปอร์เซ็นต์ล่ะ ถ้า player หนึ่งคนได้สองเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าไอ้หน้านี้ได้สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะ เฮ้ยมันจะใช่เหรอวะ stack ได้ห้า stack stack up to ห้า player มันบอกว่างั้นน่ะ เท่ากับสิบเปอร์เซ็นต์วะเนี่ย มันบอกว่าเนี่ย damage damage dealt by other team member on the same map same map นี่ map เดียวกันมันว่า damage ในทีมเนี่ย เราได้หรือเพื่อนได้วะต้องเราได้เลยนะเนี่ย stack up to ห้า player เนี่ยเราต้องได้ดิ ถ้าเรามีปาร์ตี้อ่ะ นี้ถ้าเราลากตัวเด็กไปด้วยเราจะได้สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยวะวิ่งขนาดนั้นเลยวะ ขนาดนั้นถ้ามันขนาดนั้นมันเจ๋งมากเลยนะเว้ยสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยตีบอสอ่ะเออเพื่อนๆคนไหน อ่ารู้ข้อมูลอันนี้นะฮะรบกวนช่วยมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมไม่มั่นใจเลยผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะแล้วก็ภาษาไทยมันแปลงงนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนนะฮะรู้ข้อมูลตรงนี้นะฮะรบกวนนะฮะรบกวน บอกผมหน่อยนะฮะมาพิมพ์บอกผมหน่อยนะเออรบกวนมาพิมพ์บอกผมหน่อย มาเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่านะผมเราไปต่อกันที่การเปิดกาชาดีกว่านะ ไป ไปนะครับผม ไปไป ไปไป อ่านี่ครับดาวมอนาเคิลนะได้มาแล้ว ตัวพระผมก็ได้เห็นไหมกดไม่กี่ทีก็ได้นะ แต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะ เฮ้ยสองอันเลยว่ะ เฮ้ยเพื่อนๆเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะสิ้นเดือนนี้ไอ้ อาร์ โอ เอ็ม มันจะมี ครบรอบสี่ปีนะของ Eternal Love ของเรานะครบรอบสี่ปี แจกสะบัดสะเบอร์สะบอมนะครับผม <laughs> แจกแหลกแจกล้านนะผมเพื่อนๆเออเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะแจกอะไรมั่งนะเดี๋ยววันครบรอบเดี๋ยวผมจะ เอ้ยได้แล้วเว้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยววันครบรอบเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะฮะ อะไรวะ นี่ไงกดฟรีก่อนนะได้กดฟรีทุกคนนะเพื่อนๆอย่าลืมมากดกันนะ กดฟรีทุกคนนะขาดแล้วว่าขาดอันที่สอง อันที่สองนะ อ่าได้แล้วนะผมแป๊บเดียวครบตู้นะอันนี้ได้ยังนะ ลองลองใส่ดูก่อนนะ ช่วงนี้ผม save save ไปฟรีอยู่นะ save ไปฟรี ผมทับถมทับถมมาทุกเดือนทุกเดือนนะแบบใช้ไม่หมดไม่หมดนะ บางทีผมเอามาทำคลิปเนี่ยผมแบ่งมาทำนะผมไม่ได้เอามาทีเดียวหมด ผมใช้วิธีการแบ่งมาทำ ร้อยน่าจะครบตู้นะ อ่าได้ครบตู้เลยเดือนนี้ไม่เจ็บหนักนะเนี่ยผมก็เหลืออย่างเงี้ยแล้วผมเหลือเหลือไว้พอมันแจกมาเพิ่มใหม่ใช่ไหม พอมันแจกมาเพิ่มใหม่ผมก็เอามากดเอามากดเลยเงี้ยเดือนไหนผมเอาออกมาผมสมมติว่าผมเอาออกมาห้าร้อยเงี้ยออกมาจากคลังห้าร้อย แล้วเขาเรียกว่าอะไร มัน มันไม่ได้นะมันเกลือผมก็ไม่เอานะผมก็เก็บไว้เงี้ยเก็บใบไว้เอาไว้เปิดเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยผมเออ ผมจะใช้วิธีนี้นะเพื่อนๆเลยเห็นผมแบบใบเยอะนะ ผมใช้แบบทับถมทับถมมาเดือนไหนเปิดไม่ได้ก็คือไม่เอานะ สมมติผมจำกัดไว้เนี่ยสามร้อยใบ สามร้อยใบฟ้าไม่ได้ผมก็ไม่เอาเออเมื่อกี้เมื่อกี้ผมก็เปิดสามร้อยใบฟ้า ไม่ได้ก็ไม่เอานะผม ก็ประมาณนี้นะผมวันนี้ก็เน้นหลักๆนะ หลักๆคือ quest นะผมหลักๆคือ quest วันที่หนึ่งนะ quest อันนี้นะ เอ่อแล้วก็ไอแบบสอบถามนะแบบสอบถามก็จะเปิดได้อ่า อันนี้นี่เปิด เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ เราก็จะได้ใบนะจริงๆเกมนี้มันเป็นเกมที่แจกเยอะมากนะผม แจกเยอะมากนะ อืม ถ้าเราทำกิจกรรมเข้าร่วมทุกวันอะไรเงี้ยได้ใบเยอะนะแล้วก็ได้เหรียญมาไว้แลกอยู่ ผมได้เหรียญสามทีเลย <laughs> ของยังไม่มีตั้งเยอะนะผมได้แต่เหรียญนะโอเค วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ <laughs> มีประโยชน์นะผมกับเพื่อนๆคนไหนนะฮะอย่างไรนะผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเราจะอยู่ไปจนกว่าเกมจะปิดนะฮะผม แล้วก็อย่ารอลืมดูนะฮะอย่าลืมรอดูนะเออเนี่ยลืมพันลืมพันนะ <laughs> อย่าลืมรอดูคลิปใหม่ๆของทางช่องเราด้วยนะผมเฮ้ย ช่องเราไม่ได้นะต้องใช้คำว่าช่องผมนะ <laughs> เพราะมีผมคนเดียวนะ <laughs> ประมาณนี้นะประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวรอดูนะว่าจะมีคลิปอะไรออกมาเพิ่มเติมอีกนะฮะ เราจะนำเสนอสิ่งดีๆให้เพื่อนๆดูกันจนกว่าเกมจะปิดนะครับผมเออประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วเพื่อนๆคนไหนนะผมอย่าลืมนะฮะมีข้อมูลไอ้หน้า Monocle เมื่อกี้นะผมไอ้ Monocle Star เมื่อกี้นะเอามาคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะฮะเราจะได้รู้กันไหมนะฮะเพื่อนๆคนอื่นจะได้รู้ด้วยนะเดี๋ยวใครเอามาพิมพ์ไว้เดี๋ยวผมจะปักหมุดมาให้นะครับผม เออเดี๋ยวผมจะปักหมุดมาให้นะฮะ ประมาณนี้นะผม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะผม see you นะฮะ สวัสดีครับ